สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆท่านนะคะ ก่อนอื่นเลยแม่วาก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆนะคะ หลังจากที่แม่วาทำคลิปนะคะ ลงไปเมื่อวาน แล้วก็ได้อธิบายนะคะ เหตุผลว่าทำไมถึงเกิดการสูญเสียของแม่สามสี แล้วก็ลูกน้อยของเขานะคะ ซึ่งก็ได้รับกำลังใจดีๆนะคะ จากพ่อๆแม่ๆ FC ทำให้แบบอ่านแล้วเราใจฟูขึ้นมานะคะ จาก 2 วันแรกนะคะ ที่แม่วาก็เกิดอาการดิ่งนะคะ มีอาการดิ่งก็คือเครียดจนไม่อยากทำคลิปนะคะ 2 วันที่ว่าเงียบหายไป จนเมื่อวานแม่วาเริ่มทำคลิป แล้วก็ได้อธิบายนะคะ เหตุผลต่างๆนานาที่แม่วาอยากจะพูด อยากจะเอ่ยอธิบายให้ทุกๆท่านได้รับทราบ ซึ่งก็ได้รับกำลังใจดีๆนะคะ ซึ่งอ่านแล้วก็ทำให้มีกำลังใจขึ้นเยอะเลยนะคะ ที่จะพาเด็กๆลูกแม่สามสี ลูกหมาน้อย แล้วก็น้องปีใหม่นะคะ ได้สู้กันต่อไป คลิปนี้นะคะ แม่วาก็จะมาอัปเดต มิ้วน้อย หมาน้อย แล้วก็น้องปีใหม่นะคะว่าวันวันหนึ่งนี้แม่วาทำไมถึงได้บอกว่ายุ่งแล้วก็ยุ่งมาก นี่นะคะ เราเช้ามาทั้งวันเลย เราก็ต้องมาดูลูกแม่สามสี ในแม่วาก็จะให้เด็กๆนะคะ เขาอยู่ในกล่อง แล้วก็อยู่ในตะกร้านะคะ ทำเป็น2ชั้น ถ้าแม่วาไม่เอากล่องใส่เข้าไปอีกชั้นหนึ่ง เด็กๆเขาจะปีนตะกร้านะคะ แม่วากลัวตะกร้าจะบาดมือมิ้วน้อยนะคะ แล้วก็ในผ้าห่มนี้แม่วาก็จะเอากระเป๋าน้ำร้อนนะคะ ใส่เข้าไปอยู่ข้างใต้ แล้วก็รองอย่างดีนะคะ กันรั่ว กันที่น้ำร้อนจะลวกเด็กๆนะคะ ซึ่งทำให้ภายในตะกร้านี้จะอบอุ่นอยู่ตลอดเวลานะคะ แม่วาจะไม่ได้ใช้การกกไฟนะคะ ดูนะคะ ความซน ความไร้เดียงสา ตะมุตะมิ มีฉายแววความซนแล้วนะคะ ปีนนะคะ ไม่รู้จะปีนหนีแม่วาไปไหนนะคะ ตรงช่วงอาทิตย์แรกถึง 10 วันแรกนะคะ ก็ต้องให้เขาอยู่ในอุณหภูมิที่อบอุ่นนะคะ แม่วาก็ต้องคอยเอากระเป๋าน้ำร้อนนะคะ เติมน้ำร้อนให้มีความอบอุ่นอยู่ในตะกร้าตลอดเวลาเลย เพราะว่ามิ้วน้อยเขาไม่มีแม่คอยกกให้ความอบอุ่นนะคะ เราก็ต้องสร้างความอบอุ่นให้กับเขา ดึกดื่นค่อนคืนยังไงแม่วาก็ต้องลุกขึ้นเปลี่ยนน้ำร้อนให้กับเด็กๆนะคะ ข้างใต้นี่ก็ กระเป๋าน้ำร้อนนะคะ อยู่กระเป๋าอยู่ข้างล่าง เด็กๆเขาก็จะอบอุ่นนะคะ ความซนนะคะ ดูนะคะ ความซน ช่วงนี้ก็กินอิ่มนอนหลับนะคะ แม่วาทุกๆ2ชั่วโมงก็ต้อง เอาเจ้าตัวเล็กนะคะ มาป้อนนม พอหลังจากป้อนนมแล้วก็ต้อง คอยกระตุ้นอื้อกระตุ้นฉี่ให้กับเขานะคะ เพื่อไม่ให้น้องอืดท้องอืดนะคะ ถ้าปกติแล้วเขามีแม่ แม่เขาก็จะเป็น คนคอยเลียก้นให้กับเขานะคะ กระตุ้นให้เขา แต่น้องไม่มีแม่นะคะ เราก็ต้องทำให้กับ เจ้าตัวเล็ก ก็เอาทิชชู่เปียกนะคะ วนๆๆอยู่ แถวบริเวณก้นๆเขานะคะ เขาก็จะฉี่ทุกครั้งที่ หลังจากกินนมเสร็จเราก็ต้องทำนะคะ พอกินนมเสร็จแล้วเขาก็จะนอนนี่นะคะ ไร้เดียงสา เอ็นดูนะคะ มาดูเจ้าหมาน้อยของเรา หลังจากที่แม่วาป้อนนมเขาไปแล้วนะคะ นี่เพิ่งจะกินนมไปแล้ว ก็เอาไปฝาก แม่นมเขาไว้นะคะ ดูเอ็นดูนะคะ เอ็นดูท่านอนกินนมของเขา ชอบนะคะ ไปกินนมแม่ใหม่ น้องปีใหม่เขาก็ชอบนะคะ ชอบ เวลาที่เอาเจ้าตัวน้อยเนี่ยนะคะ ไปอยู่ด้วย ตั้งหน้าตั้งตาดูเลยนะคะ ดูนะคะ ดูดึงทั้งดูดทั้งดึงนะคะ เป็นการกระตุ้นนะคะ กระตุ้นทำให้แม่ใหม่เขา ทำให้ใกล้ๆขาเขานะคะ ไปดูใกล้ๆขาดูนะคะ น้องปีใหม่เขาจะค่อยๆดึงขา นี่นะคะ เห็นไหม ดึงขาหน้าขาหลังนะคะ เจ้าตัวน้อยไปช่วยแม่กระตุ้นแขนขานะคะ ระบบสัมผัสนี่นะคะ ดึงแขนดึงขา เช้ามาแม่วาก็จะยุ่งอยู่กับน้องปีใหม่ นานค่อนข้างนานนะคะ ไหนจะป้อนข้าว ไหนจะทำแผลทำกายภาพนะคะ แขนขาเขาเริ่มมีแรงนะคะ ตั้งแต่มีเจ้ามิว เจ้าตัวเล็กนะคะ เจ้าหมาน้อยเข้ามา ชีวิตน้องปีใหม่เขาก็เริ่มมีสีสันนะคะ เริ่มมีแรงบันดาลใจ มีสิ่งหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ ช่วยกระตุ้นให้กับน้องปีใหม่นะคะ ให้เขามีทั้งแรงกายแรงใจนะคะ ขยับขานะคะ สังเกตดูนะคะ จะดึงขา น้องปีใหม่จะดึงขา หลังจากที่เขาเล่นอยู่กับแม่เขาได้สักพักหนึ่งก็เอาไปไว้ที่นอนนะคะ ให้น้องปีใหม่ได้พักผ่อน อันนี้นะคะ ความซน ความไร้เดียงสาของเขา เจ้าหมาน้อยนี่ยังไม่ลืมตานะคะ ลูกหมาน้อยเรายังไม่ลืมตา แต่ ระบบ สัมผัสในการดมกลิ่นนี่สุดยอดเลยนะคะ ขวดนมวางไว้ตรงไหนก็สามารถไป ดมหาได้นะคะ เอ็นดูนะคะ ดูนะคะ ความเก่งของเขา ก็ไม่ต้องสืบเลยนะคะ ว่าโตขึ้นมาจะฉลาดปราดเปรื่องขนาดไหนนะคะ ฉายแววตั้งแต่เล็กๆเลย ไม่รู้ว่าความซนหรือว่าความฉลาดนะคะ นี่นะคะ เอ็นดูนะคะ แผลก็เริ่มแห้งแล้วนะคะ ขาหน้าขาหลังก็เริ่มแห้งแล้ว ก็ยังถือว่าโชคดีนะคะ ที่ได้ช่วยน้องมา ไม่งั้นขาน้องก็คงจะขาดนะคะ ถ้าเน่ามาก็คงจะขาดไปทั้งมือเลย ก็ยังดีนะคะ ที่ได้ช่วยมาหนึ่งชีวิตนะคะ ดีที่เจ้าของเขา ให้แม่วามา ตอนนี้แผลก็เริ่มแห้ง ขึ้นทุกวันแล้วนะคะ ดูนะคะ ความซนนะคะ ไม่ได้อยู่นิ่งเลย จะกินนมนะคะ ยังอาการนี้คืออาการจะกินนม กินนมเก่งนะคะ ดูนะคะ กลมบล็อกเลย กินจนกลมบล็อกเลย แม่วาก็ไม่รู้นะคะว่าพี่น้องเขาที่เหลือแล้วจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เพราะว่าเจ้าของเขาก็มาทุกวัน แม่วาก็ไม่ว่างไปดูนะคะ หลังจากที่ แม่วาป้อนนมเขาเสร็จแล้วก็นี่นะคะ หลับตามสภาพ เอ็นดูนะคะ กินอิ่มนอนหลับ สบายเลยนะคะ แผลก็เริ่มแห้งแล้วน้องก็คงจะเจ็บน้อยลงไม่เหมือนวันแรกๆคงจะเจ็บแผลนะคะ เสร็จจากเจ้าหมาน้อยไปแล้วก็ไป กับแม่นมนะคะ แม่นม น้องปีใหม่ ก็ทำกายภาพจับนั่งท่าเดิม กินข้าวแล้วป้อนข้าวแล้วนะคะ ทำแผลแล้วตอนนี้ก็ทำกายภาพ นี่นะคะ นั่งชูคอได้ตรงแล้วก็เก่งขึ้น กำลังใจดีนะคะ อะไรก็ไม่เท่ากับกำลังใจนะคะ บางครั้ง อารมณ์เราดิ่งๆนี่ ท้อแท้ หมดหวังในชีวิตนะคะ แต่ถ้าเราได้รับกำลังใจดีๆ เราก็ มีกำลังสู้นะคะ ที่จะสู้เหมือนน้องปีใหม่นะคะ ตอนนี้มีเจ้าหมาน้อยมาเป็นยาใจให้กับน้องปีใหม่ กำลังใจดีตอนนี้สู้มาก ชูคอขึ้นได้เก่ง ถ้าเขานอนๆ ถ้าเขาอยากจะลุกตอนนี้ก็ลุกได้เยอะเลยนะคะ ได้ครึ่งหนึ่งแล้ว เหลือแต่ว่าเมื่อไหร่เขาจะมีแรงยันตัวเองนะคะ หน้าตาสดชื่นขึ้นเยอะเลยตั้งแต่มีลูก ตั้งแต่ได้เลี้ยงลูกอ่อนนี่ มีชีวิตชีวาขึ้นเยอะเลยนะคะ น้องปีใหม่ นี่นะคะ แต่ละมื้อแต่ละวันที่แม่วาบอกว่ายุ่งยุ่งก็อยากให้พ่อๆแม่ๆ FC ได้ดูนะคะว่าแม่วาก็ยุ่งจริงๆ ไหนจะลูกแมวน้อย ลูกหมาน้อย แล้วก็หมาติดเตียง แม่วาก็ต้องทำนะคะ บางทีต้องทำทั้งวันทั้งคืนนะคะ แต่แม่วาก็สู้นะคะ สู้เพื่อเด็กๆ ในเมื่อเรารับเขามาแล้ว เราคิดว่าจะดูแลเขา ก็ทำให้ดีที่สุดนะคะ ดูแลกันไปนะคะ เอ็นดูแม่นม แม่นมนี่รักจริงๆเลยนะคะ พอเวลาแม่วาป้อนนมเสร็จแล้ว แม่วาก็จะเอาไปนอนเล่นกับน้องปีใหม่ น้องปีใหม่เขาก็จะเลียก้นให้นะคะ เลียก้นเพื่อกระตุ้นอึกระตุ้นฉี่ให้กับเจ้าหมาน้อย ทำหน้าที่แม่นะคะ เอ็นดูในความเป็นแม่ของน้องปีใหม่ สัญชาตญาณความเป็นแม่นี่เขามีเป็นเต็มร้อยเลยนะคะ ร้อยเกินด้วย นี่นะคะ กระตุ้นอึกระตุ้นฉี่ อันนี้น้องอึน่าจะอึนะคะ เขาก็เลียอึให้ลูกเขา สุดท้ายคลิปนี้นะคะ แม่วาก็จะมาขอความเมตตานะคะ พ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกๆท่าน เมตตานมแพะแล้วก็แผ่นรองซับนะคะ ให้กับมิ้วน้อย หมาน้อย แล้วก็น้องปีใหม่นะคะ แผ่นรองซับต้องใช้ตลอดนะคะ ต้องใช้ทุกวัน ซึ่งก็จะค่อนข้างเปลืองนะคะ ท่านใดเมตตาอนุเคราะห์ก็เดี๋ยวแม่วาปักหมุดที่อยู่ไว้ข้างล่าง แล้วก็จะลงที่อยู่ไว้ให้นะคะ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกๆความเมตตา แล้วก็ทุกๆกำลังใจ คอมเมนต์ดีๆ ที่ส่งมาให้กับแม่วา แล้วก็เด็กๆให้ได้สู้กันต่อไปนะคะ ขอบพระคุณทุกๆการติดตาม ทุกๆการรับชม การกดไลค์กดแชร์ให้กับเด็กๆนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆค่ะ